ตั๋วรถไฟความเร็วสูงที่ประเทศจีนแต่ละราคามันต่างกันแค่ไหน เซฟคลิปไว้ประกอบการตัดสินใจได้เลย ตั๋วที่คนนั่งกันบ่อยๆเนี่ยก็คือที่นั่งชั้น 2 หรือว่า二等座กับที่นั่งชั้น 1 หรือว่า一等座นะครับ จริงๆมันมี business class คือ商务座ด้วย แต่ขอไม่พูดถึงในคลิปนี้นะ ยกตัวอย่างครับ จากเซี่ยงไฮ้ไปหังโจวเนี่ย1ชั่วโมง ชั้น 2 65 หยวน ชั้น 1 105 หยวน จากเซี่ยงไฮ้ไปปักกิ่ง 6 ชั่วโมง ชั้น 2 576 หยวน ชั้น 1 969 หยวน เอามาดูของจริงกันครับ ที่นั่งชั้น 2 เนี่ยหลักๆ เลยคือจะเป็นแถวที่นั่ง2บวก3ส่วนที่นั่งชั้น 1 เป็นแถวที่นั่ง2บวก2ก็เลยจะกว้างกว่า ทั้ง 2 อันจะมีที่วางกระเป๋าใหญ่ประมาณนี้ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ที่วางเหนือหัวประมาณนี้เท่าๆกัน ที่นั่งชั้น 1 จะมีหมอนติดเบาะให้ มีที่แขวนของ มีที่วางเท้าแบบนี้ มีแผ่นที่กางออกมาไว้วางของได้แบบนี้ครับวันนั้นน้องที่นั่งข้างๆปันนั่งทำการบ้านอยู่ด้วย ในขณะที่ที่วางของที่นั่งชั้น 2 จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับปลั๊กเสียบชาร์จไฟเนี่ยโดยทั่วไปมักจะมีครับลองหาดู นอกจากโชคร้ายสุดๆ ได้รถรุ่นที่ไม่มี ส่วนสิ่งที่ใช้ร่วมกันก็เช่น ที่กดน้ำร้อนแบบนี้ แล้วก็โบกี้ขายอาหารแบบนี้ครับ ห้องน้ำก็ใช้ร่วมกันเป็นที่นั่งยองๆแบบนี้ หรือใครไม่สะดวกก็ไปนั่งชักโครกในห้องใหญ่แบบนี้ได้ครับ ดูแล้วสนใจที่นั่งชั้นไหนเม้นมาคุยกันนะ